เราซึมๆพอบ่ได้แห้งปานใดเนาะ
ครับ ครับ สวัสดีครับจากเพจนครพนมโซล่าเซลล์นะครับ อ่าวันนี้ทีมงานนครพนมโซล่าเซลล์ อยู่กันที่บ้าน ห้องโจทย์นะครับ ตำบลโคกสูง อำเภอปลาปากจังหวัดนครพนม วันนี้ทีมงานเราเข้ามาติดตั้งชุดสูบน้ำบาดาลขนาด หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ บ่อนี้เป็นบ่อ หก นิ้วนะครับ เจาะลึกอยู่ที่ ห้าสิบสอง เมตร เราทำการหย่อนปั๊มไปที่ สามสิบ หย่อนไปเท่าไหร่นะ สามสิบสอง เมตรเนาะ สามสิบสาม เมตร อ่า เราทำการหย่อนปั๊มไปที่ สามสิบสาม เมตร รวมปั๊มแล้วนะครับ ระยะอยู่ที่ สามสิบสาม เมตร ระดับน้ำในบ่อนี้อยู่ที่ สิบแปด เมตรนะฮะ ปั๊มตัวนี้เราใช้เป็นของ Handuro ท่อออก สอง นิ้ว ตัว สิบสาม คิว ครับ ดูดลึกได้ หกสิบ เมตร แดดก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ กลางๆ น้ำก็ถือว่าออกได้ออกมาได้ดีครับ บ่อนี้เจาะมาตั้งแต่ต้นปีนะครับยังไม่เคยได้มีการสูบใช้งานเลย ชุดนี้เราก็ใช้ แผงโมโนนะครับ ขนาด สี่ร้อยสิบ วัตต์ของซันฟรี อ่าเดี๋ยวเราดูสเปคของปั๊มก่อนนะครับ อ่าเนี่ยครับเราใช้เป็นปั๊มลูกค้าเลือกเป็นอ่าของ Handuro นะครับ จะบ่อสี่ขึ้นไป ปริมาณน้ำที่สามารถทำได้สูงสุดที่ สิบสาม คิว นะครับ ดูดลึกที่สูงสุดได้ที่ หกสิบ เมตร ครับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ ท่อออก สอง นิ้ว ตอนนี้เราหย่อนอยู่ประมาณท่อก็สามสิบสอง เมตร สามสิบสอง เมตร รวมปั๊มก็ประมาณเกือบสามสิบสาม เมตร <coughs> ปริมาณน้ำ สามารถทำได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ลิตรต่อนาที หรือ แปด คิว ต่อชั่วโมงนะครับ ในสภาวะอากาศปกติ นะความสามารถสูงสุดนะที่เราหย่อนหย่อนปั๊มลงไปตอนนี้ อ่า ก็เป็นแผงโมโนนะครับ สี่ร้อยสิบ วัตต์ของซันฟรี ตัวใหม่ เช่นเดิมครับโครงสร้าง เป็นกาวไนท์ครับ มีตอม่อติดตั้งให้ลูกค้าเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดู ที่กล่อง control กันครับว่าตอนนี้ โซลาร์เซลล์ผลิตไฟได้เท่าไหร่ อ่าตอนนี้โวลต์รวมได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดห้า นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดห้า โวลต์ ปั๊มทำงานอยู่ที่รอบของมอเตอร์ทำงานอยู่ที่ สามพันสี่ร้อย ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า รอบ กระแสกินอยู่ที่ เก้าจุดสี่ แอมป์นะครับ กำลังวัตต์รวมอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด วัตต์ ภายในตู้ control เราก็ ต่ออุปกรณ์ให้ลูกค้าเรียบร้อยสวยงามนะครับ ระบบกาวอะไรเงี้ย ทำการ ร้อยท่อลงดินต่อกาวให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ เส้นนี้ก็จะมาสายกาวมาจาก surge นะครับ surge protection ตัวนี้ ส่วนกาวชุดเส้นนี้ก็มาจากในกล่อง control นะครับ ต่อกาวไว้ให้ลูกค้าด้วย มาเข้าที่ busbar กาวแล้วก็กาวโครงตู้ แล้วก็ลงดิน ลงดินให้ลูกค้า เพื่อ safety ระบบ จากหนักให้เป็นเบาครับ อ่าสเปคแผงครับ ยี่ห้อซันฟรีครับ สี่ร้อยสิบ วัตต์ โวลต์ลอยอยู่ที่สาม อ่าโวลต์ลอยอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดหก โวลต์นะครับ เป็นโวลต์ลอย อันนี้อยู่ที่ สี่สิบสองจุดหนึ่ง โวลต์ขณะต่อโหลดที่สามารถทำได้สูงสุด นะ เก็บสายไฟให้ลูกค้าเรียบร้อยครับ ไม่มีระโยงระยาง เก็บสายไฟเข้าใต้โครงแผงให้ลูกค้าหมด โครงสร้างทุกจุดเราสามารถถอดแยกชิ้นส่วนได้นะครับ เผื่ออนาคตว่าเอออยากย้าย เปลี่ยนที่ตั้งอะไรเงี้ยก็ถอด นะเสาก็ถอดน็อตตัวนี้ก็จะถอดคานล่างออกได้ ถอดน็อตตัวนี้ก็จะถอดคานบน คานรองรับแผงได้ ส่วนแผงก็เราก็ใช้เป็นน้อยน็อตนะครับ น็อตเบอร์สิบสาม เพราะว่าในตัวแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยเขาจะมีรูพวกนี้มาอยู่แล้วเป็นระยะที่ให้เรายึด ยึดน็อตได้ ถ้าเราทำโครงสร้างให้ตรงกับระยะของแผง ก็ ก็จะร้อยน็อตก็ทำให้แข็งแรงขึ้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งแผงก็ไม่หมดประกันด้วย ดีกว่าที่เราจะไปใช้สกรู ปูเกลียวปล่อยอ่ะยิงขึ้นไปยิงจากเหล็กขึ้นไปทะลุหากรอบของแผง นะ หรือบางท่านอาจจะใช้เป็นพวก S-Clamp Mid Clamp ก็ได้นะแต่ถ้าหาซื้อไม่ได้ก็วิธีนี้แหละครับ แต่ถ้าใช้เป็นน็อตเนี่ยก็แข็งแรงแข็งแรงกว่าผมว่าแข็งแรงกว่าแน่นอนแข็งแรงกว่าพวก S-Clamp Mid Clamp บ่อนี้เราก็เดินท่อเดินวางระบบท่อให้ลูกค้าด้วยนะครับ ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม นะ เพราะว่า เป็นโปรโมชั่นให้ลูกค้าไป เดินท่อให้ลูกค้าเพื่อไปเชื่อมต่อกับท่อเมนในระบบน้ำเก่าของลูกค้าที่ ลูกค้าเคยทำไว้มีอยู่แล้วนะเป็นท่อเมนที่มาจากหอถังสูง มาจากหอถังสูงนู่นนะครับ ลงมาหอถังสูงตรงนู้นนะ เห็นไหมครับ จะมีเมนมาทางนู้นครับ อันนี้ก็เลยให้ลูกค้าจัดซื้อท่อมา มามารอเราเลย ทีมงานเราก็จะเดินท่อให้ จากนี่ เดินท่อให้ให้ลูกค้า โดยไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม เพียงแต่ว่าลูกค้าก็จัดซื้อท่อเองเพิ่ม ซื้อท่อข้อต่ออะไรเงี้ย อุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องเข้ามา เนาะ support ให้ลูกค้าเต็มที่ครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมในการ ในส่วนงานค่าแรงของการเดินท่อเนาะ ปริมาณน้ำก็ถือว่าโอเคครับ เต็มท่อดี หย่อนด้วยขนาดนี้ สามสิบสามเมตร โอเคนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใด สนใจติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ไม่ว่าจะเป็นระบบสูบน้ำบาดาลโซลาร์เซลล์หรือ ระบบไฟบ้าน หรือระบบอะไรก็ได้ที่เกี่ยวข้องกับโซลาร์เซลล์กล้องวงจรปิดโซลาร์เซลล์อะไรพวกนี้นะครับ ก็ลองโทรเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้ ทีมงานนครพนมโซลาร์เซลล์ยินดีให้บริการ หรือจะโทรมาพูดคุยสอบถามเบื้องต้นก่อนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อหาข้อมูล ไว้ประกอบพิจารณาในการที่จะติดตั้งโซลาร์เซลล์ในอนาคตอะไรเงี้ยก็ โทรมาพูดคุยกันได้นะครับ สอบถามกันได้ เรายินดีรับทุกสายครับ วันนี้ก็ทีมงานนครพนมโซลาร์เซลล์ก็ขอจบการรีวิวชุดปั๊ม Handuro ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ ตัว สิบสาม คิว นะครับ ท่อออก สอง นิ้ว ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ